สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการ Teen News
Weekend
กิฟพิสดานิพามณีคุณค่ะ
เบลจุฑารัตน์จะไม่ใช่ค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนนะคะในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ พร้อมกับบรรยากาศสบายๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆ มีสาระมาฝากน้องๆวัยทีนเพื่อเป็นการเติมอาหารสมองให้ด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ในงานเปิดตัวนะคะ เอ็ม คอท Family ช่อง สิบสี่ ของเรานี่เองอืม
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมโรดโชว์ค่ะ เราก็จะนำในเรื่องของทางช่องของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวของสำนักข่าวไทยนะคะ
ข่าว
เป็นของช่องเด็กของเรานะคะเป็นการ์ตูนนะคะ
การ์ตูน
เป็นการ์ตูนยอดฮิตของเราค่ะเอามารวมมาไว้ที่นี่นะคะ
อืม
วันนี้กิจกรรมข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามชมพร้อมกันนะคะแต่ในส่วนของเรื่องราวสาระดีๆในรายการ
ค่ะ
Teen News Weekend ของเราสองคนค่ะ เช่นเดิมค่ะสาระดีๆมีให้เต็มอิ่มแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าจะมีสาระอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมในไฮไลท์ค่ะ
แหมเข้าถึงในช่วงข่าวกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้สาระแรกของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่กิฟต์
ได้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ของจีนค่ะน้องเบลเพราะว่าทางการแพทย์ของจีนเนี่ยตอนนี้เด็กในประเทศจีนเนี่ยเขาจะป่วยเป็นโรคกระดูกสันหลังเป็นมะเร็งโรคกระดูก
อืม อ๋ออืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางการแพทย์จีนค่ะเขาก็เลยมีวิวัฒนาการมาเป็นทางการแพทย์ในเรื่องของกระดูกสันหลังสามมิติ
สามมิติอืม
ใช่แต่ว่าในเรื่องของตรงนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ไปค่ะ
A couple of months ago, twelve-year-old Chin was diagnosed with Ewing sarcoma, a rare bone cancer mostly found in children.
เมื่อไม่กี่เดือนที่ ผ่านมาเด็กชาวจีนวัย สิบ สองปี เกิดป่วย เป็นโรคมะเร็งกระดูก ซึ่งพบมากใน เด็ก ทำให้ศัลยแพทย์ต้องถอด
His doctors needed to remove part of his spine.
กระดูกสันหลังช่วงต้นคอ ชิ้นนั้นออก แม้สามารถใส่ชิ้นส่วนเทียมที่ทำจาก
Normally, the surgeons would replace the diseased bone with a titanium.
ไทเทเนียม แต่แพทย์ได้ลองวิธีใหม่กว่า
The doctors decided to try something new,
นั้นคือการสร้าง กระดูกเทียมจากการ หล่อพิมพ์
making Chin the first person ever to be implanted with a three D printed vertebra replacement.
จากเครื่องพิมพ์ วัสดุแบบสามมิติ นายแพทย์หลิวซ่งจุนหัวหน้าฝ่ายออร์โธปิดิกมหาวิทยาลัยปักกิ่งของ จีน เป็นหัวหน้าโครงการพัฒนากระดูกเทียม
Leo Zong such as a computed tomogram or C T scan of scans and specialized engineering software to create a perfect replica of the piece of Chin's spine that had to be replaced.
ชนิดใหม่นี้กล่าวว่า ทีมงานใช้แบบจากภาพสแกนสามมิติของผู้ป่วยเด็กราย นี้ เป็นข้อมูลและส่งข้อมูล ไปเครื่องพิมพ์สามมิติ เ พื่อสร้างชิ้นกระดูกสันหลังเทียมที่ประกอบด้วยผงไทเทเนียม
Will allow bone to grow into and that perfect match, says Leo, means the surgeons didn't need to use surgical cement or screws to implant the artificial spinal bone.
หล่อเป็น วัสดุเทียม และ วัสดุเทียม นี้ กระดูกธรรมชาติยังสามารถ เติบโตผ่านได้ จนเชื่อมกับวัสดุนี้เข้า กันกับกระดูกสัน หลังทั้งหมด การพัฒนาชิ้นส่วนที่มี ขนาดพอดีนี้
It also means Chin will have a faster recovery and increased mobility.
ทำให้เด็กวัยสิบสองปี มีโอกาสฟื้นตัวเร็ว และสามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้เป็นปกติ
Believe everyone is confident that Chin is on the road to recovery.
หลังการ รักษาเสร็จสิ้น การรักษาเด็กวัยสิบสอง
His mom says he's in good spirits, knowing that his surgery is a step towards giving others needing spinal replacement
ปี ด้วยวิธีนี้ถือเป็น ครั้งแรกของจีนที่ประสบความสำเร็จ และ นับเป็นความก้าวหน้าอีก ขั้นหนึ่งที่จะเป็นโอกาสสำหรับคนอื่นๆ ในอนาคต
a new treatment option.
สาระความรู้เรื่องต่อมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเรื่องของกระเป๋าค่ะ กระเป๋าของคุณผู้หญิงใช่ค่ะ
กระเป๋า กระเป๋าที่เราถืออยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเกี่ยวกับเครื่องหนังอ่าแล้วเขามีธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับพวกกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าสปากระเป๋านั่นเอง
มันจะเหมือนแบบสปาเท้าสปามือหรือว่าการทำความสะอาดมือไหมอะ
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปชมพร้อมๆกันนะคะ กับสาระความรู้นี้ค่ะ
กระเป๋าใบรัก เป็นสีเป็นริ้วเป็นรอยหมดเลย อุ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อแอสวยและรวยมากค่ะ ก็เลยจะพาน้องกระเป๋าสุดที่รักมาทำสปากระเป๋าค่ะ พี่รัชนีแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะเคยมีปัญหานะคะว่ากระเป๋าที่เรารักเป็นรอยแล้วก็ดูเก่า อยากได้กระเป๋าใบใหม่แต่ก็แพงจังเลย วันนี้อ้อแอมีธุรกิจสปากระเป๋ามาแนะนำค่ะ ที่จะเปลี่ยนกระเป๋าใบเก่าของเราให้เป็นกระเป๋าที่สวยเหมือนใหม่ โดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่เลยค่ะ The Bag and Shoe Aesthetics เป็นร้านสปาเครื่องหนังของคุณพรเพ็ญพรหมทองหรือคุณพึ่ง ที่ลงทุนควักเงินก้อนใหญ่ ซื้อแฟรนไชส์สปาเครื่องหนังจากประเทศสิงคโปร์ มารับบริการซ่อมแซมทำสีใหม่ และฟื้นฟูสภาพเก่าโทรมให้กลับมาเหมือนใหม่ค่ะ พี่พึ่งคะอย่างธุรกิจสปากระเป๋านี่ต้องรับแฟรนไชส์มาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะกระเป๋าอะดูสิแต่ละใบอะราคาแพงอะใช่ไหมคะก็เราก็เลยต้องมีมาตรฐานที่ได้คุณภาพด้วยได้มาตรฐานด้วยก็เลยต้องมีการนำแฟรนไชส์ที่ได้รับความน่าเชื่อถือเข้ามาค่ะ
อืม อืมเขามีอะไรให้เราบ้างอะคะ
ทุกอย่างเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำนะคะน้ำยารวมถึงวิธีการทำอย่างถูกต้องและเหมาะสมสำหรับกระเป๋าแต่ละชนิดแต่ละใบด้วยค่ะน้องแอร์
เห็นกระเป๋าของพี่พึ่งเป็นแบรนด์ทั้งนั้นเลย กระเป๋าที่ไม่ใช่แบรนด์เข้ามารับบริการได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะแล้วก็มีเยอะมากด้วยนะคะราคาของกระเป๋าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งขึ้นอยู่กับไซส์นะคะเช่นราคาทำความสะอาดเนี่ยอย่างเป็นกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทแล้วก็ถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ส่วนถ้าทำสีเนี่ยก็เริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
กระบวนการทำงานร้านสปากระเป๋าที่นี่ เริ่มจากรับสินค้า ตรวจสภาพของสินค้า แนะนำลูกค้าว่าควรจะทำอะไรบ้าง บอกเรทราคาเพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจ และทางร้านก็ได้สร้างโปรแกรมสำหรับบริการให้ลูกค้าโดยเฉพาะ ถ่ายรูป และบันทึกชื่อนามสกุล เบอร์โทร เลขรุ่น เพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจเมื่อสินค้าอยู่ในความดูแลของร้านค่ะ สินค้าที่นำมาเข้าสปาส่วนใหญ่เป็นกระเป๋า เพราะเป็นของรักของหวงของสาวๆทั้งหลาย มีทั้งเปื้อน ชำรุด สีถลอก หนังขาด ใบนี้
ใบนี้ทรงพัง
พังทั้งใบเลย
พังทั้งใบ คือทรง Dior เนี่ยพอเวลาใช้ไปใช่ไหมคะน้องแอมันจะหัก เพราะฉะนั้นของพี่พึ่งเนี่ยสปากระเป๋าครบวงจร คือทำความสะอาด ทำสี ทำทรง ทำทรงคือทำให้มันทรงตั้งขึ้นมาใหม่
อื ม ค่ะเหมือนใหม่
น้องแอค่ะอย่างใบนี้นะคะปลาด้ามาด้วยเรื่องมีเขม่าเต็มเลย เพราะว่าด้วย โดนน่าจะโดนเป็นเขม่าของไฟอะค่ะ มาแล้วก็มาหาพี่พึ่งว่าช่วยชุบชีวิตให้หน่อยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ใบนี้แบบจะทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกใบนี้พี่พึ่งลองทำความสะอาดดูแล้ว คือมันยังไม่ออกก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องทำสี เพราะว่าทำสีเนี่ยจะทำให้กระเป๋าดูใหม่เสมอกันทั้งใบ คราบของ เอ่อรอยเขม่าอะไรก็จะหายไป ปรากฏว่าได้ออกมาเป็นใบนี้ค่ะน้องแอ
อืมเหมือนใหม่สวยมาก ตลาดธุรกิจสปาเครื่องหนังยังถือว่าแคบมาก มีคู่แข่งไม่เยอะ แม้จะลงทุนเยอะแต่รายได้ระยะยาวถือว่าคุ้มค่ะ คุณพึ่งบอกว่าทุกวันนี้ที่ร้านเป็นมากกว่าการบริการทำความสะอาดกระเป๋าค่ะ เพราะมีลูกค้าเข้ามานั่งปรึกษาเมาส์มอย แลกเปลี่ยนความรู้เครื่องหนังเครื่องแต่งกาย เป็นสังคมหนึ่งของคนที่รักเครื่องหนังเลยค่ะ
เลยค่ะใบนี้
อุ๊ย เมาจนเพลินเลยค่ะ แอได้ข่าวมาว่าพี่กัมพูพิรัชนีเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่กระเป๋าแบรนด์เนม ว่างๆมานั่งเมากันไหมคะ
The Bag and Shoe Aesthetic ยินดีต้อนรับนะคะ
น้องเบลคะน้องเบลชอบฟังเพลงไหมคะ
ชอบมากค่ะ ฟังเพลงดนตรีอืม
ค่ะ วันนี้ค่ะพี่กิฟจะเอาใจคนรักในการฟังเพลงนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ฟังเพลงไทยนะคะน้องเบล
อืม สากลหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ เป็นเพลงของประเทศเพื่อนบ้านของเรา
เพื่อนบ้านอืม
ใช่ค่ะ เป็นกาเมลันดนตรีพื้นบ้านของประเทศอินโดนีเซียค่ะ แต่ว่าจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนพี่กิฟว่าเราไปที่อินโดนีเซียกันดีกว่า
กาเมลันเป็นดนตรีพื้นบ้านที่อยู่คู่ประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียและคนชวามาเนิ่นนานแล้วค่ะ แม้กระทั่งจนถึงทุกวันนี้กาเมลันก็ยังคงเป็นมหรสพที่ครองใจผู้คนที่นี่อยู่มาก เนื่องจากแทบจะทุกจังหวะของชีวิตผู้คนที่นี่มีกาเมลันเกี่ยวข้องด้วยเสมอค่ะ กาเมลันคล้ายกับวงดนตรีปี่พาทย์ของไทย เริ่มเป็นที่รู้จักในอินโดนีเซียตั้งแต่ศตวรรษที่ แปด ในช่วงแรกมีเครื่องดนตรีเพียงไม่กี่ชิ้น ดนตรีกาเมลันมีส่วนเกี่ยวข้องผูกพันกับชีวิตคนชวามาตั้งแต่แรกเกิด เนื่องจากเป็นดนตรีที่ใช้เล่นในพิธีมงคลแทบทุกช่วงของชีวิต ทั้งพิธีสมรส พิธีเด็กเกิดครบเดือน ไปจนถึงขั้นขึ้นบ้านใหม่ ทั้งยังใช้เป็นดนตรีประกอบการแสดงละครพื้นบ้านที่เรียกว่าวายังอรังสีวาดี ท่วงทำนองของดนตรีกาเมลันที่เร้าใจ สลับกับความละเมียดละไมของเครื่องดนตรีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ส่งผลให้ละครยิ่งออกรสชวนติดตาม ในบรรดาเครื่องดนตรีที่ประกอบเป็นวงกาเมลัน มีชิ้นหนึ่งที่ต้องใช้ความอุตสาหะอย่างมากในการผลิต นั่นคือกอง หน้าตาคล้ายกับฆ้องใหญ่ของไทย กว่าจะได้กองแต่ละชิ้น คนงานต้องเผาทองเหลืองหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัมด้วยความร้อนสูงถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียส เมื่อเผาได้ที่ก็ยกออกมาตีให้ขึ้นรูป ทำอย่างนี้สลับกันไปจนกว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง คนงานต้องมีความชำนาญ ไม่ฉะนั้นแล้วแตกเสียของได้ง่าย เมื่อเสร็จขั้นตอนเผาและตีขึ้นรูปก็ไปสู่ขั้นตอนเจียนให้ได้ที่ จนถึงขั้นสุดท้ายคือการทดสอบเสียง โรงงานทำกองที่เมืองโซโลสุรากาตาแห่งนี้เปิดมาหลายสิบปี ยอดสั่งทำและยอดจำหน่ายไม่เคยตก ทั้งยังมียอดสั่งซื้อจากต่างประเทศ เช่น มาเลเซีย ออสเตรเลีย และสหรัฐเพิ่ม นับเป็นการส่งต่อภูมิปัญญาท้องถิ่นไปยังต่างแดน
Jadi bertambah ini anak-anak Indonesia itu juga senang, tapi lebih senang lagi orang-orang luar negeri. Itu senang sekali.
สำหรับคนที่อยู่เบื้องหลังแม้ว่าเล่นดนตรีไม่เป็น แต่พวกเขาก็มีความสุขที่หยาดเหงื่อและเรี่ยวแรงของพวกเขาได้มีส่วนให้ความสุนทรีกับผู้ฟังดนตรีกาเมลัน ดนตรีพื้นบ้านของอินโดนีเซีย วัชรินทร์เศรษฐกุดัน สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากเมืองโซโลสุรากาตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ที่ข้างหลังเราเราเขากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ข้างหลังนะคะก็จะเป็นในส่วนของรายการถ่ายทอดสดตอนนี้ข่าวของเรานะคะภาพ
ข่าวต้นชั่วโมง
บรรยากาศนะคะของงานรถโชว์นะคะของ m c o t Family ของเรานั่นเอง
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงของเรากันบ้างดี
เรากลับมาที่
กว่า
Mass on ที วี ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็น
วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรคะพี่เบล
วันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมในช่วงปิดเทอมของนักเรียน
อ๋อ
ในช่วงว่าเออจะเปิด เอ อี ซี แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะอืม
โอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะ
อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะรู้แล้วก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ความเงียบที่เกิดขึ้นระหว่างการปิดภาคเรียนที่ผ่านมา คงจะเป็นภาพที่คุ้นตาตามหลายๆมหาวิทยาลัย ระบบการศึกษาไทยทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ทำการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการเรียนการสอน เพื่อให้ตรงกันกับประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียน ส่งผลให้ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคม นักศึกษาและเยาวชนมีเวลาว่างถึงหกเดือนเต็ม การปิดภาคเรียนยาวลักษณะนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของนักศึกษาหลายๆคน ที่จะได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
ทำงานช่วยที่บ้านครับ
ช่วยงานที่บ้านครับ เป็นงานเกี่ยวกับเครื่องเสียงเวทีด้านความบันเทิงเนี่ยครับ ช่วยขนของช่วยทำอยู่หน้างาน
ก็ทำงานอยู่ร้านเค้กค่ะ
ก็ขายพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็มาเลี้ยงอาหารกลางวัน กับเด็กพิเศษนะครับ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็มองว่านอกจากการเรียนอย่างเดียวนะคะ ก็ควรจะทำกิจกรรมเป็นด้วยค่ะ ก็เหมือนเป็นการอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ค่ะ มันจะฝึกให้เราพัฒนาตัวเองอะค่ะ
สุกัญญาสุวรรณโค ก็เป็นนักศึกษาอีกคนที่ตัดสินใจใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยระหว่างปิดภาคเรียน เธอเลือกที่จะทำงานเป็นครูสอนพิเศษสำหรับเด็กนักเรียนระดับประถม
เตรียมเอกสารประกอบการสอนวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วก็ฝึกการพูดค่ะ ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ แล้วก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ
ยาดาวัดละเอียด นักศึกษาสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตัดสินใจเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น
ในส่วนของรายละเอียดก็คือเป็นการนำวัฒนธรรมของสองประเทศไปแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็อย่างเช่นเขารำเป็นรำชนเผ่าของประเทศเวียดนาม แล้วเราก็ นำรำสีภาคไปโชว์ให้เขาดูค่ะ คือเราได้คุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะนั่นคือหนึ่งคือใช้เป็นภาษาในการสื่อสารทำให้เราได้ฝึกตัวเอง แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่างจากบ้านเราด้วยค่ะ
การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง การเลือกที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษาตลอดชีวิต อันจะทำให้เยาวชนมีความพร้อมและสามารถปรับตัวได้ สำหรับการเข้าร่วมประชาคมอาเซียนที่กำลังจะมาถึง และเมื่อเวลานั้นมาถึง ความเงียบก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสุดท้าย ที่นานาชาติจะได้ยินจากเรา อภิวัฒน์น้อยพึ่งถ่ายภาพ วีรยุทธ์พันใหญ่ สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รายงาน